สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระสมเด็จหลังพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ด้านหน้าเป็นพระสมเด็จ ฐานสามชั้น มีซุ้มครอบแก้วเหมือนสมเด็จทั่วไป องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะครับ ส่วนด้านหลัง จะเป็นองค์พระพิฆเนศ พระพิฆเนศเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่คนไทยนับถือบูชาที่สุดองค์หนึ่ง ตามคติพราหมณ์ ฮินดู มีความเชื่อว่า พระองค์มีสติปัญญาที่เป็นเลิศ สามารถชนะอุปสรรคได้ทั้งปวง อีกทั้งได้รับคำกล่าวว่า ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปวิทยาทุกแขนง ผู้ที่นับถือ จึงมักสักการะบูชา พระพิฆเนศ และขอพรในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จ ไม่ว่าหน้าที่การงาน การเงินการทอง อีกทั้งโชคลาภ องค์นี้จะมีการลงรักดำทับไว้ด้วยนะครับ หล่อแบบโบราณนะครับ จะเห็นรอยช่อนะครับ ที่หล่อเข้าไปวันนี้ก็พามาชมพระสมเด็จหล่อ หลังพระพิฆเนศ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ